นักศึกษาชั้นปีที่ 1 ของสาขาเทคโนโลยีอุตสาหการคณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครที่เข้าร่วมกิจกรรมรับน้องแล้วก็ถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสามเสนเพิ่มเติมอีก 3 คนทำให้ตอนนี้มีนักศึกษาที่เสียหายแจ้งความแล้วรวม 4 คน มีข้อมูลว่าผู้เสียหายมีจำนวนมากกว่า 4 คนค่ะเพราะก่อนหน้านี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เข้าพูดคุยกับนักศึกษาที่ถูกทำร้ายร่างกายรวม 10 คนแต่ว่าบางคนยังหวาดกลัวและกังวลเรื่องความปลอดภัยจึงยังไม่เข้าแจ้งความ พันตำรวจเอกสรพงษ์นาคโยคีผู้กำกับการสน.สามเสนบอกว่าการสอบปากคำยังต้องเน้นข้อมูลชื่อและวิธีการก่อเหตุของรุ่นพี่เพราะข้อมูลที่มีอยู่ยังคลาดเคลื่อนและหากสอบปากคำเสร็จสิ้นก็จะพาไปตรวจร่างกายเพื่อนำผลมาประกอบสำนวน หนึ่งในผู้ปกครองของนักศึกษาที่ได้รับบาดเจ็บก็บอกว่าที่ผ่านมาสังเกตเห็นลูกชายมาพูดคุยว่าไม่อยากไปเรียนหนังสือแต่ก็ไม่ได้เล่าเหตุการณ์อะไรให้ฟังจนกระทั่งไปพบเห็นข้อความแชทของลูกชายที่พูดคุยกับเพื่อนก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปบอกกับคณบดีและได้ทำเรื่องขอลาออกไปแล้ว
เกิดเรื่องเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์ คุณแม่เนี่ยติดต่อเข้าไปที่คณบดีดร.สุชาดา แล้วก็แจ้งเขาว่า ตอนนี้ ในสถาบันของคุณเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีการรับน้องอย่างรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้น อาจารย์พอทราบไหม เขาก็บอกว่าไม่มีนะคะ จะมีก็แค่รับน้องตอนเปิดเรียนแค่2 วัน หลังจากนั้นก็ไม่มีเราก็บอกว่าแต่มันเกิดขึ้นแล้วในสถาบันของอาจารย์รบกวนนิดนึงช่วยลงไปตรวจสอบหน่อย ว่าในองค์กรตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ขณะที่ทางมหาวิทยาลัยยังอยู่ระหว่างเรียกนักศึกษาชั้นปีที่ 1 และ 3 มาสอบถามถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะกำหนดมาตรการลงโทษของแต่ละคนส่วนผู้เสียหายที่ไม่ต้องการเรียนที่เดิมก็พร้อมจะหาที่เรียนใหม่ให้และคืนเงินค่าเทอมให้กับคนที่ตัดสินใจลาออกทั้งหมดพร้อมกับออกแถลงการแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ